ทบทวนคณิต พิชิตข้อสอบ การแก้โจทย์ปัญหาร้อยละ O-NET ป.6 คำชี้แจง 1. แบบฝึกมีอยู่ทั้งหมด 5 ข้อ 2. ใช้เป็นแบบฝึกเพื่อวิเคราะห์และแก้โจทย์ปัญหาร้อยละ O-NET ป.6 3. ร่วมแสดงความคิดเห็นติชมใต้คลิปเพื่อนำไปปรับปรุงพัฒนาต่อไป ข้อที่ 1 ชมพู่ซื้อเครื่องซักผ้า 12,000 บาท แล้วขายต่อให้เพื่อนได้กำไร 5.5% จากนั้นชมพู่นำเงินที่ได้จากการขายเครื่องซักผ้าไปซื้อตู้เย็นราคา 10,000 บาท ชมพู่จะเหลือเงินกี่บาท ตัวเลือกคำตอบ 1. 2,066 บาท 2. 2,110 บาท 3. 2,550 บาท 4. 2,660 บาท ข้อสอบ O-NET ป.6 ปีการศึกษา 2562 1 กุมภาพันธ์ 2563 การวิเคราะห์และแก้โจทย์ปัญหาแบบตาราง 1. สิ่งที่ต้องหาคำตอบเป็นอันดับแรก คำถามคือ ชมพู่ขายต่อให้เพื่อนได้กำไรกี่บาท จากโจทย์ปัญหา ชมพู่ซื้อเครื่องซักผ้า 12,000 บาท แล้วขายต่อให้เพื่อนได้กำไร 5.5% มีวิธีคิดดังนี้ 5.5 ส่วน 100 คูณ 12,000 ตัด 0 100 กับ 12,000 ได้เศษ 5.5 ส่วน 1 คูณ 120 เศษ 5.5 ส่วน 1 หรือ 5.5 5.5 คูณ 120 เท่ากับ เศษ 55 ส่วน 10 คูณ 120 ตัด 0 10 กับ 120 จะได้ เศษ 55 ส่วน 1 คูณกับ 12 เท่ากับ 660 คำตอบคือ ชมพู่ขายต่อให้เพื่อนได้กำไร 660 บาท 2. สิ่งที่ต้องหาคำตอบเป็นอันดับที่ 2 คำถามคือ ชมพู่ขายเครื่องซักผ้าให้เพื่อนกี่บาท ชมพู่ซื้อเครื่องซักผ้า 12,000 บาท ชมพู่ขายต่อให้เพื่อนได้กำไร 660 บาท มีวิธีคิดดังนี้ 12,000 บวก 660 เท่ากับ 12,660 คำตอบคือ ชมพู่ขายเครื่องซักผ้าให้เพื่อน 12,660 บาท 3. สิ่งที่ต้องหาคำตอบเป็นอันดับที่ 3 คำถามคือ ชมพู่จะเหลือเงินกี่บาท ชมพู่ขายเครื่องซักผ้าให้เพื่อน 12,660 บาท ชมพู่นำเงินที่ได้จากการขายเครื่องซักผ้าไปซื้อตู้เย็นราคา 10,000 บาท มีวิธีคิดดังนี้ 12,660 ลบ 10,000 เท่ากับ 2,660 คำตอบคือ ชมพู่จะเหลือเงิน 2,660 บาท คำตอบข้อสอบนี้คือ ข้อ 4 2,660 บาท ข้อที่ 2 กระเป๋าใบหนึ่งติดราคาไว้ 1,200 บาท เกตซื้อกระเป๋าใบนี้ โดยพ่อค้าลดราคาให้ 30% ของราคาป้ายที่ติดไว้ จากนั้นเกตใช้คูปองสำหรับลดราคาอีก 200 บาท หลังจากลดราคาทั้งหมดแล้ว เกตต้องจ่ายเงินกี่บาท ตัวเลือกคำตอบ 1. 560 บาท 2. 640 บาท 3. 700 บาท 4. 840 บาท ข้อสอบ O-NET ป.6 ปีการศึกษา 2561 2 กุมภาพันธ์ 2562 การวิเคราะห์และแก้โจทย์ปัญหาแบบตาราง 1. สิ่งที่ต้องหาคำตอบเป็นอันดับแรก คำถามคือ พ่อค้าลดราคาจากป้ายเท่าใด จากโจทย์ปัญหา กระเป๋าใบหนึ่งติดราคาไว้ 1,200 บาท เกตซื้อกระเป๋าใบนี้ โดยพ่อค้าลดราคาให้ 30% ของราคาป้ายที่ติดไว้ มีวิธีคิดดังนี้ เศษ 30 ส่วน 100 คูณ 1,200 ตัด 0 100 กับ 1,200 คำตอบคือ พ่อค้าลดราคาจากป้าย 360 บาท 2. สิ่งที่ต้องหาคำตอบเป็นอันดับที่ 2 คำถามคือ เกตได้รับส่วนลดเป็นเงินทั้งหมดกี่บาท พ่อค้าลดราคาจากป้าย 360 บาท จากนั้นเกตใช้คูปองสำหรับลดราคาอีก 200 บาท มีวิธีคิดดังนี้ 360 บวก 200 เท่ากับ 560 คำตอบคือ เกตได้รับส่วนลดเป็นเงินทั้งหมด 560 บาท 3. สิ่งที่ต้องหาคำตอบเป็นอันดับที่ 3 คำถามคือ เกตต้องจ่ายเงินกี่บาท กระเป๋าใบหนึ่งติดราคาไว้ 1,200 บาท เกตได้รับส่วนลดเป็นเงินทั้งหมด 560 บาท มีวิธีคิดดังนี้ 1,200 ลบ 560 เท่ากับ 640 คำตอบคือ เกตต้องจ่ายเงิน 640 บาท คำตอบข้อสอบนี้คือ ข้อ 2 640 บาท ข้อที่ 3 แมมซื้อนาฬิกาโดยใช้บัตรส่วนลด 20% จากราคาป้าย 5,250 บาท ถ้าแหม่มนำนาฬิกาไปขายต่อในราคา 5,250 บาท แหม่มจะได้กำไรร้อยละเท่าใด ข้อสอบ O-NET ป.6 ปีการศึกษา 2564 12 กุมภาพันธ์ 2565 การวิเคราะห์และแก้โจทย์ปัญหาแบบตาราง 1. สิ่งที่ต้องหาคำตอบเป็นอันดับแรก คำถามคือ แหม่มได้รับส่วนลดโดยใช้บัตรกี่บาท แหม่มซื้อนาฬิกาโดยใช้บัตรส่วนลด 20% จากราคาป้าย 5,250 บาท มีวิธีคิดดังนี้ เศษ 20 ส่วน 100 คูณ 5,250 ตัด 0 100 กับ 20 และ 5,250 จะได้ เศษ 2 ส่วน 1 คูณ 525 เท่ากับ 1,050 คำตอบคือ แหม่มได้รับส่วนลดโดยใช้บัตร 1,050 บาท 2. สิ่งที่ต้องหาคำตอบเป็นอันดับที่ 2 แหม่มซื้อนาฬิกาโดยใช้บัตรส่วนลดกี่บาท แหม่มได้รับส่วนลดโดยใช้บัตร 1,050 บาท จากราคาป้าย 5,250 บาท มีวิธีคิดดังนี้ 5,250 ลบ 1,050 เท่ากับ 4,200 คำตอบคือ แหม่มซื้อนาฬิกาโดยใช้บัตรส่วนลด 4,200 บาท 3. สิ่งที่ต้องหาคำตอบเป็นอันดับที่ 3 คำถามคือ แหม่มจะได้กำไรร้อยละเท่าใด แหม่มขายนาฬิกาให้เพื่อนได้กำไร 5,250 ลบ 4,200 เท่ากับ 1,050 บาท แหม่มซื้อนาฬิกาโดยใช้บัตรส่วนลด 4,200 บาท มีวิธีคิดหากำไรเป็นร้อยละ คือ กำไรหารต้นทุน คูณ 100 จะได้เศษ 1,050 ส่วน 4,200 คูณ 100 ตัด 0 4,200 กับ 100 จะได้ เศษ 1,050 ส่วน 42 คูณ 1 เท่ากับ 25 คำตอบคือ แหม่มจะได้กำไรร้อยละ 25 คำตอบข้อสอบนี้คือ แหม่มจะได้กำไรร้อยละ 25 ข้อที่ 4 ร้านค้าแห่งหนึ่งติดป้ายราคาโทรทัศน์ไว้เครื่องละ 11,000 บาท ถ้าลูกค้าซื้อโทรทัศน์ 1 เครื่องพร้อมเครื่องซักผ้า 1 เครื่อง ทางร้านจะลดให้ 20% คิดเป็นราคาที่ลดแล้วรวม 16,000 บาท ร้านค้าแห่งนี้ติดป้ายราคาเครื่องซักผ้าเครื่องละกี่บาท ตัวเลือกคำตอบคือ 1. 6,250 บาท 2. 7,200 บาท 3. 8,800 บาท 4. 9,000 บาท ข้อสอบ O-NET ป.6 ปีการศึกษา 2563 13 มีนาคม 2564 วิธีคิดแบบตาราง โดยการลองแทนค่าตัวแปรเพื่อหาคำตอบ 1. ติดป้ายราคาเครื่องซักผ้า 6,250 บาท รวมกับราคาโทรทัศน์ เป็นเงิน 6,250 บวก 11,000 เท่ากับ 17,250 บาท 2. ติดป้ายราคาเครื่องซักผ้า 7,200 บาท รวมกับราคาโทรทัศน์ เป็นเงิน 7,200 บวก 11,000 เท่ากับ 18,200 บาท 3. ติดป้ายราคาเครื่องซักผ้า 8,800 บาท รวมกับราคาโทรทัศน์ เป็นเงิน 8,800 บวก 11,000 เท่ากับ 19,800 บาท 4. ติดป้ายราคาเครื่องซักผ้า 9,000 บาท รวมกับราคาโทรทัศน์ เป็นเงิน 9,000 บวก 11,000 เท่ากับ 20,000 บาท ทางร้านลดให้ 20% หมายความว่า ทางร้านขายในราคา 80% 1. ราคารวม 17,250 บาท ทางร้านขายในราคา 80% มีวิธีคิดคือ 17,250 คูณ เศษ 80 ส่วน 100 ตัด 0 100 กับ 17,250 และ 80 จะได้ 1,725 คูณ เศษ 8 ส่วน 1 เท่ากับ 13,800 คิดเป็นราคาที่ลดแล้วรวม 13,800 บาท 2. ราคารวม 18,200 บาท ทางร้านขายในราคา 80% มีวิธีคิดคือ 18,200 คูณ เศษ 80 ส่วน 100 ตัด 0 100 กับ 18,200 จะได้ 182 คูณ เศษ 80 ส่วน 1 เท่ากับ 14,560 คิดเป็นราคาที่ลดแล้วรวม 14,560 บาท 3. ราคารวม 19,800 บาท ทางร้านขายในราคา 80% มีวิธีคิดคือ 19,800 คูณ เศษ 80 ส่วน 100 ตัด 0 100 กับ 19,800 จะได้ 198 คูณ เศษ 80 ส่วน 1 เท่ากับ 15,840 คิดเป็นราคาที่ลดแล้วรวม 15,840 บาท 4. ราคารวม 20,000 บาท ทางร้านขายในราคา 80% มีวิธีคิดคือ 20,000 คูณ เศษ 80 ส่วน 100 ตัด 0 100 กับ 20,000 จะได้ 200 คูณ เศษ 80 ส่วน 1 เท่ากับ 16,000 คิดเป็นราคาที่ลดแล้วรวม 16,000 บาท ร้านค้าแห่งนี้ติดป้ายราคาเครื่องซักผ้าเครื่องละ 9,000 บาท ซื้อโทรทัศน์1เครื่องราคา 11,000 บาท รวมเป็นเงิน 20,000 บาท ทางร้านจะลดให้ 20% คิดเป็นราคาที่ลดแล้วรวม 16,000 บาท คำตอบข้อสอบข้อนี้คือ ข้อ 4 9,000 บาท ข้อที่ 5 สมชายซื้อโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง ได้รับส่วนลด 15% ของราคาที่ติดป้ายไว้ ซึ่งส่วนลดคิดเป็นเงิน 300 บาท โทรศัพท์เครื่องนี้ติดราคาไว้เท่าใด ตัวเลือกคำตอบคือ 1. 1,000 บาท 2. 1,700 บาท 3. 2,000 บาท 4. 4,000 บาท ข้อสอบ O-NET ป.6 ปีการศึกษา 2565 11 กุมภาพันธ์ 2566 วิธีคิดแบบตาราง โดยการลองแทนค่าตัวแปรเพื่อหาคำตอบ คำตอบข้อที่ 1 โทรศัพท์ติดราคา 1,000 บาท ส่วนลด 15% มีวิธีคิดคือ เศษ 15 ส่วน 100 คูณ 1,000 ตัด 0 100 กับ 1,000 จะได้ เศษ 15 ส่วน 1 คูณ 10 เท่ากับ 150 ส่วนลดคิดเป็นเงิน 150 บาท คำตอบข้อที่ 2 โทรศัพท์ติดราคา 1,700 บาท ส่วนลด 15% มีวิธีคิดคือ เศษ 15 ส่วน 100 คูณ 1,700 ตัด 0 100 กับ 1,700 จะได้ เศษ 15 ส่วน 1 คูณ 17 เท่ากับ 255 ส่วนลดคิดเป็นเงิน 255 บาท คำตอบข้อที่ 3 โทรศัพท์ติดราคา 2,000 บาท ส่วนลด 15% มีวิธีคิดคือ เศษ 15 ส่วน 100 คูณ 2,000 ตัด 0 100 กับ 2,000 จะได้ เศษ 15 ส่วน 1 คูณ 20 เท่ากับ 300 ส่วนลดคิดเป็นเงิน 300 บาท คำตอบข้อที่ 4 โทรศัพท์ติดราคา 4,000 บาท ส่วนลด 15% มีวิธีคิดคือ เศษ 15 ส่วน 100 คูณ 4,000 ตัด 0 100 กับ 4,000 จะได้ เศษ 15 ส่วน 1 คูณ 40 เท่ากับ 600 ส่วนลดคิดเป็นเงิน 600 บาท โทรศัพท์เครื่องนี้ติดราคาไว้ 2,000 บาท สมชายซื้อโทรศัพท์เครื่องนี้ ได้รับส่วนลด 15% ของราคาที่ติดป้ายไว้ ซึ่งส่วนลดคิดเป็นเงิน 300 บาท คำตอบข้อสอบนี้คือ ข้อที่ 3 2,000 บาท
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามครับ